สบายดีสบายดีท่านทูกช้มทุกทุกทานเนาะเมื่อนี่ออนซิไปส่งซองไปส่งซองอยู่มณฑบอเมืองไซพูทองแขวงสวัสดิขตเนาะไปกับเพื่อนสาวโทรไปถามเพื่อนสาวแล้วโทรไปแล้วพันวันยังบ่ทันแล้วยังบ่ทันได้อาบน้ำอยู่เลยสิไดธาเพื่อนบ่เมนสุดนี้เดจ้าทุกคนจะไปใส่ซ่องนะโมเมนสุดนี้ ิได้เปลี่ยนสุดไม่อยู่จ้าเดี๋ยวถ่าชมน้ำกันเนาะออนซได้ไปพขไ,ได้ไปมองเหลี่ยวดอกบนสภาพไหยยังว่าให้ไปห่านอยู่ตอบทุกคนววานฝนบ่ตกเมื่อืืนีฝนตกตื่นมาเพราเมื่อหฝนตกแนะทุกคนตื่นมาหลดโอ้ยเสือผ่าที่ซักเมื่อวานนี่นะไปเบิดบ่เหลืออย่างเลย ต๊ะพื้นเบิดได้ซักผ้าไหมตื่นมาเสาร์เนี่ซักผ้าไหมหเขาแต่แลกเราทุกคนโอ้เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยแหงหลาอ้อนเสดไปถ่าเพื่อนสาวอยู่ห้านได้เอาสุดเอายังไปถ่าเพื่อนเพื่อนบอกให้อ่อนแต่งหนาถ่าเลยไปแล้วคะ่ะใส่สุดไปเลยเพื่อนมาซ่องไอยู่นักเพื่อนสาวยังบอกเอามาไห่ซ่องบุญเมื่อนี้เป็นไซส์ไซส์บุญน,นะจังทุกคนไซสบุญไซสบุญใดที่ไปก็เพื่อนสาวสองคน ไปทรงซ่องบุญบุญบนันฮอนว่าบาันอย่างนะเมื่อกีน้นบันน้บ่อโอแม่อู้จะเป็นอย่างกับบ,นบ,บันน้าบ่อเลยทุกคนไปทรงซ่ององยู่บุญบ้านสีสว่างเมืองไซผู้ทองแขวงสวอนคน์เกศพอวินว่าดืกแล้วทุาากคนจะเป็นอียอย่างก่อนนะลงหลงลืมลืมไปก็นั่งเหนียวมือนกักะไปก็เพื่อนสาวไปบุญบุญบ้านนำผูกขาล่ม หาขั้นจ้องาาองยู่แขนหาาหเสด็กก็เพรทีเท้อยู่แขนเจ้าของทุกคนเป็นไหลห่เลยย่งบอจบนั่งรถมาครับขับรถมาหาเว้นอีกเอาเว้นตาตัวเองเฮียไปใส่คนา่าเว้นยูกับตาหาเว่นตาโพดโพยด,พดีเพื่อนสาวหัวมีแต่หัวอ่อนโอ้ยอะจักหน่อยเพื่อนสาวมาจัง สีเดใส่สุดให้ทุกคนเห็นว่ามันสุดอีหยังนะทุกคนเดี๋ยวทุกคนก็สีเด้เห็นมาอ่อนกับเหนียวมือนี้อ่อนกับเหนียวสีเดใส่สุดอย่างเนาะอันนี้พ่อแม่สุดที่ใส่ไปได้ใส่ไวส้สื่อห้อนหอนฝนตกเมื่อกืนนี้แห้งๆคงใส่ลมนำพอเสื้อผ้าตกเมื่อเลยที่ซักใหม่หรือว่านี่ซักแต่กาซักแต่เศร,เรา้าจะเท่าคำจะได้แล้วเพราะว่าค่าลูกค้าคำจะในมหลา่างตาบัตร มือาสาวมาได้ซักใหม่อีกหรอกโอ้ยทุกคนเหนื่อยอ่ะสำเนียงของน้อทุกคนเดี๋ยวถ่าไปรับชงกับพวกอ่อนสองคนใส่สุดไปงานบุญเนาะโดยโออทุกคนมาแล้วเพื่อนสาวคอ,อยคือเรียกว่าแถ่มานิฮะคืเรียกวาย่าแถ่้ช่วห้แม่อะก็มาฮะทุกคนเลยเฮ็ดกินให้แม่ฮ้แม่ก็โอ้ ออยู่เกเป็นลูกที่ดีของแม่ได้เพื่อนสาวคอยสิ่กวมปสภาพส้มหัวหัวขึ้นหยุ่งแห้งแถบบัดที่นี่อาอว่าเบอร์ทุกคนหัวหัวหยุ่งแห้งเดี๋ยวรับโทรศัพท์ก่อนนะทุกคนสบายดีสบายดีตื่นเต้นขนาดเนี๋ยนี้ค่ะยูมีสร้างเสริมสวยทั้งสองคน สร,ร,ร้างสิสสสไปงานสร้างสิไปงานนเราทุกคนแต่ว่าลูกค้าน่ะมาแล้วก็เลยแบบว่าสองเสี่ยวจัดเล็กจ้าสอยกันเราพ้นออกมาพัฒน์ทเป็นแบบไดซามเบิ้ลเนอะพ้นออกมาเนี่ยก็เลิศแล้วเนาะสองตัวแตงและสองไดซัมพันน่ะสวยแล้วอ่อนน่ะยังบอกงาม เอาพอเถึงเอาบอดสื่เได้แล้วป่เอาตัวใดเอาตัวใดเอาตัวนี้ิ่งไส้แล้วเลยเพื่อนสาวลราสวยแล้วอ่อนนัยยังบอสวยอยู่ยังบอดงามมาทางหนาเลยบอกเลยเอื้อเออเอาชินสบายข้าวข้าทุกคนข้าวข้่วมีปลาอมมั่นไม่จีบไปเลยว่าสิไปแล้วเพื่อนเราดึงเงินไว้โอเมียร์อยากสวย้อยากสวย ก็สวยก็้บบเป็นงางามนกยัสู่สาวม่ได้ยันสูสาวม่ได้มนี่ก็ต้องเลิกต้องเลิกต้องต้องเลิกต้องเลิกต้องปังจอช่างเหนียวทำให้รถิน่นอนเลทแได่ายกันเนี่ยอันนี้หลอกมือไปแล้ว่จ่ ความเปล่าซาเย็ดอะไรซาเห็ดเด้อสิไปเปลี่ยนค่ะให้ซางเหมียวเห็ดนะทุกคนแล้วซาก่อนนะสิเปลี่ยนเสือขาเปลี่ยนสุดเป็นเมือดเสือมาสซาขอพรเป็นเสือมาซากนี้เป็นเมือดดังได้ได้แต่ว่าบุญบาทสนั่งจุ่มฟุ้งแด้ป้าป้าเหาอเด้อทุกคน ได้ได้เพื่อนสาวใหรนวาชนาสุงทรงแห้งเลื่อนว่าศสบเด้เรยว่าแ <c oughs> ล้จ <c> ก <oughs> <c oughs> ว,ว่าอยบุญลังนนา้หอเจ้าเ้ยมแก่เดอัสากำลังทำอะไรกันอยู <c> ่ <oughs> ให้เมียวเห็นให้เงยแลวอ่อนสิเห็ดผมตัวเองนี่คือการวุ่นวายที่จะออกข้างนอกที่ออกข้างนอกต่ละเทือนี่วุ่นวายแห้งจะต้องผมยากอื้นมาท้องผวุ่นวายยางเลยต้องผมเลยว่าเออ เฮ้ยเครื่องคืองดั่งใบตาหยาดนะมันคือมันจีระเบิดใส่หัวอะไรเอเอารถใหญ่เลยเฮ้ยใส่อะไรลใหญ่ลดไหนเดี๋ยวเอาลดน้อยกัแบบนี้เห็ดของผมกับทุกคนเป้าหลายเห็ดให้ตัวเอง ออกข้างนอกแต่ละเดือนคุณวาผมกบีมาออกล่ะซิี้นะคันเขาจะเห็ุรอนคือจริงเขาไปตองซะมั้นเขาตองได้กระมนเูงเดิอันนี้แดจะทเครื่องซื่อเครื่งอันมันกูด,ดโอ้ยเสีย่้ยชมให้ตัวเองเลยทุกคนเลยเอาเอาดีจังไดดไปที่นี่ บิดบิดมาได้มานี้ฉันมาตอนนั้นนพี่เห็ุเอกม้เตนคือว่างามเลยนะไม่นอกผิดไปก่อนถ่าตนนั้นถ่าถ่าใส่เพื่อนสาวพาเหตุแล้วไปเปลี่ยนถ่านทุกคนบ่ได้รอกมาเลยบ่สุดสุดสจ้าจุดยิส้ายจองนตรงจ้าเดืนเดือนเดือนประมาณสิบล้านเห็นไหต่อสอย่างเลยนี่ ยัมาหาวะแค่เด็นเป็นอย่างห่อนบอลนะกัห่อนบอคะนนนี่นะมือนคักเนาะขังเล็กแค่นี้นะใครกลัวูเขามากเลยเนาะใครกลัวเขา,าเลยนะ บอกว่านะจะมากันะ้นาะนแะล้วขนาะตาเด็กลงหรือวะใช่สิตีน้แล้วนะไปเห็งนงอมอย่าเี้เด็กลงเลยเด็กลงดีเด็กลงเด็กลง

เอาเลยเลยนะ oh, <cels descriptor>

เพ <ENNIS> ื่อนยงก็ดก้ไม่ี่ราศีมาดามจับเลยเฮ้ยมาดามมาดามมาดามทองเดี๋ยวรานเชาไปที่น้จิ้นะอันมาหันมาอยากไปีกสวยจังเลยสวยจังเลยอ้โหแม ขอตังหน่อยมเอมื่อี้เป็นมื่อนี้เป็นสาวล่านะทุกคนสาวล่าแบบเรียบร้อยเรียบร้อยแห้งเรียบร้อยเรียบร้อยก็ผ่าพับใบล่ะผ่าจนเราไม่ไปเห็นนะพับแรงเกิน ผ้าแผลเอกที่เสียบอะไนี่มั้วที่เนปอันเค็มพัอยู่เข็มพัอยุกท่านขาทุกคนโอ๊ยโอ๊ยท่าาค,คือ มันงามแป้งแป้งนน่อเอดอยน้ำผ่าผาผิอสีแบบว่าเก๋เกเก๋สวยเนาะเข็งอาคอนใส่ชุดนั่นเลยใส่ชุดนะ อันนี้สุดของลูกค่ะทุกคนถ้ะกับเจ้จี่อย่างูกอยู่เนี่ยอันต่อเอาล่ะได้เาแล้วทุกคนกำลังไปอุ๊สามสาวสวยบอทุกคนสวยแฮงได้สวยกันมีรถมาหลับผมพี่จิงรถนะบรได้มาหา S <S <preach miracle> สามสาวดอกเขาติ huh. todas, ้งรถน้ำผึนให้รถอยู่ใช้ควักเลยเพิ่นมาสื่อเบียร์ใว่หน้าคนเลยคนยางเขาอันค่ะกับนี่ท้องสิได้ย่างกับเลยสามคนนี่มึงสามสาวสิได้ย่างกับเลยทุกคนผอนวัดแล้วทุกคนเพื่อนสาวก็เพื่อเกันแล้วย่างก่อนยนาะผอนวัดแล้วสิมาส่งซองแล้วทุกคน

เือแค่ล้วบ่งานอนเสิร์ตี่แห่ง่านคอนเีรกเกินตรจะเล่าทำาำแตแมมาได้มีกคแต่การเสพมากุ้องมีคู่เต็มต้นน่คู่ดทุกคนมีการหมวนการสูมรวนไปบงอก องยูใส่นังบ well ่หูว well ่าชงช่องยูใส uh, ่เป็นช่องยู่คุณบ่ชอบเป็นช่องยู่คุณบ่พูดบ่ยนเนื่งป่ะเเชิญไปรง่องเลยคม่งเหมือนจะอันนึงมาสาทุกคนมาสายนี่บ่หูว่าที่นบ่องนี่น่ยอัน้เมสาเนใ้าเสิงจริงบ่นาสายแต่นี่อ้่อนก่อนนะนี่ตัการแตุ่ดตกา เห็นน้องเห็นน้องเห็นนองทุกคนสบายดีเห็นน้องเห็นนองาจะเดิไปถ้าสิเรือขี้เลยกินมาเนี่ยแกไม่ได้กินขีทุกคนนองบอกว่าเรือก็งั้นน่มันเขาเรียกว่าบินเี่ยแ้กัน

แกงหลมหลังนสวยพี่ังนสวยดโอ้โหขอใจโอ้ยพ่อทุกคนขออนุญาตกินเข่าก่อนเนาะอันิข่าเฮงขออนุญาตกินข่าแล้วทุกคนห้อนหอนในน้าเย็นผสมมะหอยนี่สบายดีพอน้าเย็นเนี่ยเป็นตอนฮับดีดีทุกคนมาห่อนแล้วนยกมะหอเดโดยขออนุญาตกินข่าแล้วทุกคนกินข่าก่อน ถูกเฟิรนเวยพรอนี่ดีเย